ลัคนาราศีมังกรในเดือนมีนาคมนะฮะ ผมว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องวิ่งเต้นเรื่องผลประโยชน์อาจจะเป็นมรดกตกทอดบ้านที่ดินยานยนต์ เป็นพิเศษหน่อยครับ นะคุณจะต้องวิ่งเต้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยล่ะครับนะใช้คำว่าเลยล่ะครับนะพิเศษมากๆเลยนะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป หาก เรียกว่าไงฮะ หาก พระราหูไม่เสียการเงินไม่เสียเนี่ยนะโดยเฉพาะ อาทิตย์เสาร์ราหูหากสามองค์เนี่ยเป็นเมนหลักเลย ไม่เสียหายอะไรเลย นะครับไม่เสียหายอะไรเลยนะฮะ การวิ่งเต้นครั้งนี้ เตรียมรับทรัพย์ นะครับแต่หากเสาเอ่ยอาทิตย์เอ่ยราหูเอ่ยเสียหายขึ้นมา ก็แน่นอนละครับ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมังกรนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนมีนาคมครับนะฮะ ลัคนาราศีมังกรเนี่ย ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวเสาร์นี่นะครับนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้เสาร์ ก็ไปอยู่ตัวคุณเนี่ย ไปอยู่ในภพการเงินร่วมพระอาทิตย์นะครับร่วมพระอาทิตย์เท่ากับว่าคุณเนี่ย จะต้องไปข้องเกี่ยวกับการเงินนะเหมือนกับคุณไปข้องเกี่ยวกับการเงินและและมีอะไรฮะและมีใครสักคนหนึ่งมาร่วมหรือมีอะไรบางอย่างมาร่วมไอ้ที่มาร่วมอะคือดาวอาทิตย์นี่แหละนะฮะอาทิตย์มาจากราศีสิงห์นะครับ ภพมรณะครับนะฮะ มรณะแปลว่าอะไรครับมรณะเนี่ยในส่วนดี มรดกตกทอดก็ได้ครับ นะฮะเฮ้ยเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้ กรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์กรมธรรม์ประกันชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ทายได้นะครับ แต่มรณะในจุดเสียเนี่ยเฮ้ยจากไปจากไปนะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเท่ากับว่าลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ย ตัวคุณเนี่ย ในจุดเนี้ย ถ้าจุดดีนี่ก็ได้เงินละถ้าจุดเสียก็เสียเงินละอ้าวไหนทายอย่างนี้ก็ไม่ใช่สิไม่ได้ก็ต้องเสีย แต่ผมก็ไม่ได้ทายลวกๆอย่างนั้นหรอกครับนะฮะมันก็ต้องมีมุมมองที่ว่าได้ หรือว่าเสีย นะครับนะฮะอะไรล่ะที่จะมากำหนดกฎเกณฑ์เพิ่มเติมว่าได้หรือเสีย ก็คือวิชาอื่นๆที่จะมาร่วมในการพิจารณานะครับ มีหลายศาสตร์ครับแต่มีอยู่ศาสตร์หนึ่ง อยากจะแนะนำนะฮะก็คือวิชาทักษะนี่แหละนะฮะ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีการกินีนะครับ เจ็ดในแปดส่วนอะบริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีการกินีเอ้ยมนตรีมาถึงมนตรีเนี่ยเจ็ดในแปดส่วนเนี่ย เป็นทักษะที่ไม่เกเรเท่าไหร่ครับนะหรือจะเรียกว่าเฮ้ยถ่ายดีสิถ่ายดีสินะฮะ มีเพียงหนึ่งเดียวครับกาลกินีครับหากเสาเอยอาทิตย์เอยเป็นกาลกินีอันนี้เรียกว่าอืมถ่ายเสียซะหน่อยสิอ่านะฮะภพภพภูมิเขาดีก็จริงแต่ว่า บริบทแห่งดวงดาวอะเขามาร้ายอ่ะอืมนะฮะเราดูบริบทแห่งดวงดาวด้วยนะฮะมาอยู่เนี่ยมาอยู่อย่างไรอ่านะที่มาอยู่ในเงินฉันเนี่ย มาดีหรือมาร้ายถ้ามาดีมาให้คุณทางการเงินมาร้ายมาเอาเงินมาเอาทองไปเสียอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะ แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็ไม่ยากครับท้ายคลิปมีวิธีการหาทักษะให้คุณก็ลองคือผมจะมี pop-up เด้งเลยท้ายคลิปอะดึงการหาทักษะคุณเข้าไปดูเถอะ นะคุณก็จะรู้ว่าชั่วโมงเนี้ย ในเดือนมีนาเนี่ยเสาเอยอาทิตย์เอยของคุณเนี่ยตกทักษะอะไรนะก็ว่ากันไปนะฮะคือคุณจะให้มังกรมาเข้าแถวว่าดีหรือร้ายเหมือนกันหมดเลยเป็นไปไม่ได้ครับยืนยันครับเป็นเป็นไปไม่ได้ครับ นะฮะบางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ร้ายเห็นไหม ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกัน ทายไม่เหมือนกันนะครับนะไม่อย่างนั้นมังกรโอ้โหเนี่ยรับทรัพย์ทุกคนเลยใครเป็นมังกรรับหมดไม่จริงครับ มังกรเสียหายทางการเงินเหมือนกันหมดไม่จริงครับเห็นปะคนบางคนก็ดีบางคนก็ร้ายครับ นะฮะยังมีมากกว่านั้นอีก ดาวเดิมครับชะตาเกิดอะชะตาเกิดคนเราพอเกิดมาปุ๊บเนี่ยสมมติอ่ะมังกรคุณเกิดมาเป็นมังกรในวาระนั้นพอดีวันเดือนปีดังกล่าวเวลาดังกล่าว นะฮะคุณเป็นมังกรพอดี คุณจะมีดวงดาวเทพนพเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าเนี่ยอยู่เรียงร้อยกันเนี่ยไม่เหมือนกันฮะนะสมมุติ คุณเกิดมาการเงินเข้มแข็ง นะฮะ ต่อให้มีดาวร้ายมาสัมพันธ์พาดผ่านการเงินคุณเนี่ย คุณไม่ล้มหรอกครับคุณอาจจะเสียหายได้แต่อย่างไรฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะอะไรฮะการเงินฉันเกิดมาเข้มแข็งนี่อืมนะฮะ ยกเว้นเกิดมาการเงินอ่อนแอแต่เกิดแม่ให้มันได้อย่างนี้สิคนเราให้มันได้อย่างนี้สิคนเรานะฮะพอการเงินอ่อนแอดาวพาดผ่านมาเป็นกาลีลงหน่อยตึ้งเรียบร้อยเลย ล้มไม่เป็นท่าเลย อย่างนี้เป็นต้นนะฮะมันต้องดูให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับอันนี้ทายดาวจรทายมุมกว้างสักนิดหนึ่งนะฮะนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยสมมติคุณการเงินเข้มแข็งเนี่ย ต่อให้เสาเอยอาทิตย์เอยเป็นกาลี คุณก็ไม่พังหรอก นะนะฮะคุณก็ไม่พังหรอก ยิ่งถ้าสมมุติว่าเสาเป็นสีอาทิตย์เป็นสิริมงคลอย่างเงี้ย โอ้โห เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเพราะเดิมเข้มแข็งจรมาให้อีกโอ้โห ล้นหลาม <laughs> นะนะ เหมือนกันครับ อ่อนแอนะฮะผ่านมานิดนึงล้มแผะเลย นะฮะบางคนคู่ครองเข้มแข็ง ดาวร้ายผ่านมาพบคู่ครอง ไม่เลิกกันหรอกครับอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะฮะไม่กี่วันก็เจรจากันพูดคุยกันกลับมาดีกันเหมือนเดิมนั่นนะ คู่ครองอ่อนแอดาวร้ายพาดผ่านมาพบคู่ครองปุ๊บโอ้โหตีกันแทบตายทะเลาะกันแทบตายนะฮะร้ายนักแยกย้ายกันเลยแล้วอืมพอทายได้เหมือนกันเห็นไหมนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อสมมุติว่า เสาเอยอาทิตย์เอยคุณไม่เสียนั่นอ่ะเรามาทายว่าถ้าเสาฉันก็ไม่เสียนี่อาทิตย์ไม่เสียเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความดีงามทางการเงินนะสิรออะไรอยู่นะคุณอาจจะเรียกว่าไงฮะคุณอาจจะเรียกว่าเฮ้ย มีมรดกตกทอด เข้าสู่ดวงชะตาครับถือว่าดีเลยแหละนะฮะหรือจะเรียกว่าอ่า ได้กรมธรรม์ประกันภัยประกันชีวิตไปเบิกไปครบอายุสัญญาไปเบิกอ่ะ ก็ได้ฮะได้เงินได้ทองจากกรมธรรม์ประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันภัยนะหรือหรือหรือ เฮ้ยไอเรื่องเก่าๆที่ฉันทำไว้อะ ในเดือนมีนาคมอ่ะ มันออกดอกออกผลพอดีเลยฉันก็เก็บเกี่ยวการเงินเข้าสู่ดวงชะตาสิอย่างนี้เป็นต้นครับไหนเรามาทายลายสิสมมติเสาเอยอาทิตย์เอยเป็นกาลีอะไรเกิดขึ้นล่ะเกิดแน่ล่ะ มรณะแปลว่าเสียหายมรณะแปลว่าจากไปเอาตกภพการเงินเงินเกิดความเสียหายเงินจากไปเอาเสียทรัพย์สิงานนี้อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมไม่เหมือนกันใช่ไหมไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมมังกรเหมือนกันดาวจรเหมือนกันอยู่ภพภูมิเดียวกันไม่เหมือนกันซะอย่างนั้นเข้าใจหรือยังนี่อธิบายให้ชัดๆเลยเห็นไหมต่างกันไหมต่างกันทันทีนะบอกแล้วไง ไม่ว่าจะลัคนาราศีอะไรก็แล้วแต่มันจะเรื่องคือมันจะได้จะเสียเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้ครับ บางคนเขาดีดีถึงตกภูมิร้ายก็ยังดีได้ฮะนะฮะยิ่งตกภูมิดีโอ้โหดีชะมัดเลยอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะ ตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพการเงินคู่กับมรณะนะฮะเหมือนกับในส่วนร้ายอีกนิดนึง มีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยให้ต้องใช้เงินใช้ทองสิคุณป่วยเองแล้วใช้เงินใช้ทองก็ได้ต่อให้เป็นคนอื่นป่วย แต่คุณเป็นคนจ่ายครับงานนี้แปลกจังก็ได้อยู่เหมือนกันครับนะฮะทีนี้เจ้าเรือนการเงินคุณเราไปไหนเจ้าเรือนการเงินของลัคนาราศีมังกรก็คือพระราหูนะฮะราหูไปสู่อะไรฮะไปสู่ภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารครับเฮ้ย ฉันมีเรื่องต้องติดต่อสื่อสารทางการเงินอยู่นะนั่นนะฮะฉันมีเรื่องต้องติดต่อสื่อสารทางการเงิน ทีนี้ คุณติดต่อสื่อสารเนี่ยเอ๊ะใครมาร่วมอีกก็มีพระศุกร์กับพระพุธร่วมด้วยไง เอาพระศุกร์ก่อน พระศุกร์เป็นใครนะฮะพระศุกร์เนี่ยคือมาจากราศีพฤษภพบอะไรฮะ พบ ปุตตะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารนะฮะในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารทางการเงินอะไรอะไรให้กับบุตรบริวารคุณครับนะฮะบุตรบริวารมีเรื่องอะไรมารบกวนทางการเงินและคุณต้องไปวิ่งเต้นแทนเขาอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะ พระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นบุตรบริวารแล้วเนี่ยปุตตะยังแปลว่าการลงทุนใหม่ๆนะฮะเฮ้ย ฉันมีการติดต่อทางฉันกำลังจะติดต่อเรื่องลงทุนอะไรบางอย่างฮะ ครั้งนี้ มีเหตุใช้เงินใช้ทองในการลงทุนครั้งนี้ยืนยันครับนะมีการติดต่อ ในเดือนมีนาคุณอาจจะเรียกว่าเรื่องเก่าๆมาฉันคิดไว้นานแล้วเรื่องเก่าๆฉันคิดไว้นานแล้ว ในเดือนมีนาฉันจะลงมือกระทำสักทีหนึ่ง ในธุรกิจใหม่ๆของฉันเนี่ย นะในชิ้นงานใหม่ๆของฉันเนี่ย ฉันจะลงทุนฉันจะทำมันสักทีฉันจะเดินหน้ากระทำการถ้าเป็นเรื่องของการงานบางทีอาจจะได้ได้รับเรียกว่า มีชิ้นงานใหม่เข้ามา ไอ้ชิ้นงานเนี้ย มันยังมีเงินทองเป็นรางวัลด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นครับ นะนะฮะพระศุกร์ยังมาจากราศีตุลอีกพบอะไรฮะพบกรรมะกรรมคือการกระทำนะมีเหตุต้องกระทำและมีเหตุต้องติดต่อสื่อสารและ หรือพบการงานก็ได้พบการงานการกระทำหรือการงานก็ได้ มีงานให้ต้องติดต่อเพิ่มเติมไอการติดต่อครั้งนี้ เฮ้ยมีเงินมีทองเป็นรางวัลด้วยสิอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะทีนี้พระพุธล่ะพระพุธเป็นใครพระพุธมาจากราศีกันนะครับที่ราศีกันพบสุภะครับสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับ นะฮะสุภะยังแปลว่าความสำเร็จก็ได้ครับนะฮะมาอยู่ตรงเนี้ยอืมเอ๊ะครั้งนี้เอาขยายความเพิ่มเมื่อกี้ฮะดาวมาอยู่เนี่ยขยายความไปเรื่อยๆครับนะ เฮ้ยฉันจะต้องติดต่ออะไรทางการเงิน ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ไหมหรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายอะไรบางอย่างมาให้ทำ มีเงินมีทองเป็นรางวัล อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะเรื่องนี้ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยอาจจะอยู่ไกลหน่อยก็ได้หรือไม่ไกลก็ได้นะเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ มีทางไกลบางคนก็ไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของฉันเฮ้ยแต่มันอยู่ไกลอ่าบางทีทั้งหมดเลยก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยทางไกลก็อยู่ด้วยอย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะมีความสำเร็จนะมีความสำเร็จอยู่นะนั่นถ่ายดีเพราะอะไรฮะเพราะราหูพระพุธอ่าพระราหูศุกร์พุธไม่เสีย ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานพิเศษอะไรบางอย่างให้ นะ เกิดความสำเร็จได้เงินได้ทองเป็นรางวัลเนี่ยเรื่องเก่าๆเนี่ยอาจจะเป็นงานของคนอื่นที่ค้างคาเอาไว้งานคนอื่นค้างคาไว้ทำไม่เสร็จ โยนงานนี้มาให้ฉัน ถ้าเธอทำงานนี้เสร็จเดี๋ยวมีอะไรพิเศษให้นะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะทำอะไรเป็นจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในในบ้านในเรือนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานได้หมดได้หมดนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยนะมอบหมายอะไรดีๆให้แล้วได้รางวัลเป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งตอบแทนทีนี้ พระพุธยังมาจากที่มิถุนด้วยนะฮะที่มิถุนคืออะไรฮะมิถุนคืออริครับอริอริเอ้ยอริแปลว่าปัญหาอุปสรรค อริแปลว่าอะไรฮะภาระหนี้สิน นะครับพอมาตีรวมกันอ่ะเมื่อกี้บุตรบริวารคุณอาจจะต้องอะไรฮะไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับภาระหนี้สินของบุตรบริวาร หรือบุตรบริวารมีภาระหนี้สินมาหาคุณคุณเป็นฮะคุณวิ่งเต้นสิแล้วครั้งเนี้ย จ่ายเงินจ่ายทองแทนด้วยนะ <laughs> จ่ายเงินจ่ายทองแทนซะด้วยสิอย่างนี้เป็นต้นเพราะละเพราะอริมันแปลว่าภาระหนี้สินบุตรบริวารมีภาระหนี้สินมาแม่ไม่พ้นฉันด้วยงานนี้ต้องติดต่อแทนมันแถมจ่ายให้มันอีกเบื่อจริงแต่ก็ต้องทำละเขามาอยู่อย่างนี้นี่อย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้ อริคือปัญหาเฉยๆก็ได้ฮะอย่างที่บอกครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะนำปัญหาอะไรมาให้คุณแก้ก็ได้ครับเป็นเหมือนกับเมื่อกี้บอกเป็นงานชิ้นใหม่อาจจะเป็นงานชิ้นใหม่ของคุณแต่เป็นงานเก่าของใครก็ไม่รู้นี่เนี่ยมรณะเป็นงานเก่าของใครก็ไม่รู้ นะวันนี้เอามาให้คุณทำก็พอคุณทำปุ๊บนั่นคือชิ้นงานใหม่ของคุณไงเอาไปทำสินะทำเสร็จนะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ฉันหน่อยนะแก้ปัญหาให้ฉันหน่อย แล้วเอารางวัลไป อย่างนี้ก็ทายได้ครับนะแก้ปัญหาหน่อยฮะนะ อันนี้คือ ราหู ศุกร์พุธไม่เสียหายอ่าไม่เสียหายนะหากราหูพุธ เกิดเสียหาย อะไรจะเกิดขึ้นเรียกว่า โครงงานใหม่ที่คุณจะทำอ่ะ ปัญหาครั้งเนี้ย คุณระวังคุณจะแก้ไม่ผ่านนะ ถ้าดาวเสียนะระวังคุณจะแก้มันไม่ไหวนะระวังคุณจะแก้มันไม่จบนะ พอแก้ไม่จบแล้วเป็นไงก็อดได้เงินได้ทองสิรออะไรมีเงินทองเป็นการันตีอยู่ตรงเนี้ย ถ้าดีก็ได้ล่ะครับถ้าร้ายก็หยิบไม่ถึงครับ นะฮะแก้ไม่ไหวเว้ยเขาแก้กันไม่ได้ฉันก็แก้ไม่ได้เหมือนกันก็เลยฮะผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานมา ก็ไม่ได้สิอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีอะไรติดต่อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่อ่านะเดินทางไกลพอดาวเสียปุ๊บฉันต้องไปทำงานชิ้นนี้ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวเสีย ออกเงินออกทองเองซะด้วยสิเว้ยเฮ้ยงานนี้โอ้โหพูดไม่ออกบอกไม่ถูกน้ำท่วมปากแต่ก็ต้องทำอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะทีนี้เรามาดูซิพระฤหัสบดีกับอังคารเป็นใครบ้างเอาพระฤหัสบดีก่อนเพราะว่าที่ราศีมีนคือภพ อ่าสหัชชะ สหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารสหัชชะยังแปลว่าญาติหรือเพื่อนก็ได้นะนะนะฮะครั้งนี้ ขยายความตรงนี้นิดนึง อาจจะมีบางอย่างที่เกี่ยวกับมรดกมา คุณอาจจะต้องทำร่วมกับญาตินะ นะหรือว่ามีเพื่อน มาร่วมทำการอะไรบางอย่างร่วมด้วยอย่างนี้ก็ทายได้ครับ นะทีนี้ การติดต่อสื่อสารครั้งนี้ ไปสู่อะไรฮะ ไปสู่ภพอ่า ปุตตะ นะฮะ ศุกร์กับพฤหัส ทายเหมือนกันเขาอยู่คือเขาสลับกันอยู่เราจะทายเหมือนกันนะมีการติดต่ออะไรใหม่ๆนะมีการติดต่ออะไรให้บุตรบริวาร อย่างนี้เป็นต้นถ้าพฤหัสเสียเนี่ย ก็เรียกว่า บุตรบริวารก็คงจะนำเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้แล้วล่ะนะนะฮะถ้าพฤหัสเสียบุตรบริวารนำเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้คุณแล้วล่ะถ้าพฤหัสดีนะฮะ ก็นำปัญหามาให้อยู่ดี <laughs> ถ้าพฤหัสดีก็ยังนำปัญหามาให้อยู่ดีแต่ปัญหานั้นมิได้ใหญ่โตอะไรเลย เดี๋ยวฉันจะแก้ให้และฉันแก้ได้ซะด้วยสิอย่างนี้ครับผมนะพฤหัสยังมาอีกภพเรือนหนึ่งคือที่ธนูครับวินาสนะครับนะครับ วินาสนะแปลว่าอะไรฮะ วินาสนะแปลว่าเบื้องหลังครับ ต่างถิ่นแดนไกลครับ วินาศสันตโลก็ได้ครับถ้าหากดาวพฤหัสเสียเนี่ยมีวินาศสันตโลเลยนะฮะเรียกว่าเสียหายกันเยอะเลยนะฮะ หากพฤหัสเสียหายขึ้นมาเนี่ยวินาศเนี่ยจะเป็นวินาศทันทีเลยเฮ้ย บุตรบริวารฉันเกิดความเสียหาย ฉันก็เลยต้องติดต่ออะไรแก้ปัญหาให้กับเธอนะงานเนี้ยฉันคงต้องควักกระตังให้แกด้วยแหละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่หากสมมติว่าพฤหัสไม่เสียขึ้นมาอ่าพฤหัสไม่เสียขึ้นมานะฮะวินาศก็ขอพักคำว่าวินาศไว้ก่อนอาจจะแปลความว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องบุตรบริวารฉันเนี่ยมันต้องไปไกลๆว่ะเออมันต้องไปไกลๆว่ะนะฮะมันต้องไปไกลๆอาจจะว่า ฉันอาจจะต้องไปติดต่ออะไรให้กับบุตรบริวารเพราะอะไรฮะเพราะมันมีเหตุเดินทางไกลอะไรบางอย่างมาแล้วมันเกิดปัญหา นะฉันก็เลยไปแก้ปัญหานั้นนะให้กับบุตรบริวารเรามาตีความเพิ่มกันอีกจากดาวอังคารดูซิมันมันจะบอกอะไรได้บ้างนะเขาจะบอกอะไรได้บ้างอังคารมาจากอะไรฮะอังคารมาจากพันธุครับพันธุแปลว่าคนในครอบครัวฉันนะก็รวมบุตรบริวารก็ได้นะ นะพี่น้องก็บอกก็ได้นะ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้หมดนั่นบุคคล หรือพันธุ มันจะหมายถึงทรัพย์สินล่ะ บ้าน ที่ดิน ยานยนต์นะฮะ บ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะบ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาอะไรขึ้นเพราะมาอยู่ในภพอริเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เกิดปัญหาอะไรไหม คนในครอบครัวเกิดปัญหาอะไรไหมบ้านที่ดินยานยนต์เกิดปัญหาอะไรไหมนะฮะและปัญหาไปไหนฮะปัญหาไปให้คุณติดต่อเนี่ยเนี่ยอันเดียวกันปัญหาไปให้คุณติดต่อแสดงว่าการที่คุณจะเนี่ย ลัคนาราศีมังกรในเดือนมีนาเนี่ย นะฮะลัคนาราศีมังกรในเดือนมีนาเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญสักนิดหนึ่งตรงที่เรียกว่า <coughs> คุณอาจจะมีการวิ่งเต้นติดต่ออะไรบางอย่าง ตรงนี้จะเป็นเรื่องของบุตรบริวารหรือเรื่องของคุณหรือเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรือเป็นเรื่องของบ้านที่พักอาศัย หรือว่ายานยนต์ ได้หมดครับจะเป็นที่ดินก็ได้นะอสังหาริมทรัพย์อะได้ด้วยนะอ่าได้ด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอังคารดีถึงจะตกอริอ่าถึงจะตกอรินะฮะเหมือนกับ เฮ้ย เราต้องแก้ปัญหาอะไรให้กับคนในครอบครัวนะอ่า แก้ปัญหาเป็นไงอ่ะแก้ปัญหาแล้วดีครับนะนะตรงเนี้ยมีเงินทองไปการันตีพวกเนี้ยเฮ้ยแก้ปัญหาแล้วอาจจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวมรดกตกทอดไหมล่ะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อ่ะ พอแก้ปัญหาได้ไงแก้ปัญหาเสร็จอ่ะผลประโยชน์ก็เข้ากระเป๋าสิก็รออะไรอยู่นะฮะหากอังคารเสียหายอือหือนะฮะถ้าอังคารเสียหายก็เหมือนว่าสักครู่เนี้ยครับนะฮะไปแก้ปัญหาอะไรเกี่ยวบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะแก้ปัญหาให้กับบุตรบริวารก็ได้นะเกี่ยวบ้านที่ดินยานยนต์เฮ้ยเขาบุตรบริวารมีเหตุ ย้ายไปอยู่ไกลๆไหมหรือมีเหตุเดินทางไกลหรือบริวารมีเหตุไกลจากคุณแล้วยังไงฮะแล้ว อาจจะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะนอนที่ไหนมันจะอยู่ที่ไหนมันจะเดินทางยังไงคุณอาจจะต้องไปวิ่งเต้นเรื่องที่พักอาศัยให้เขาเรื่องการเดินทางให้เขา ทายได้อย่างนี้ครับผม นะฮะอังคารยังมาจากที่พิจิกด้วยนะฮะพิจิกเป็นใครครับ ที่พิจิกเนี่ยคือเรือนราภะครับ นะฮะ ราภะแปลว่าอะไร ก็ผลประโยชน์นี่แหละลาภผลนี่แหละอ้าวเฮ้ยมาสู่อริ แสดงว่าอะไรฮะถ้าอังคารดีอังคารดีเป็นไงฮะ อริก็ไปไหนฮะอริไปการติดต่อเฮ้ย ในเดือนมีนาคมเนี่ยลัคนาราศีมังกรเนี่ย นะฮะน่าจะมีการคุณเนี่ยไปอยู่ในภพการเงินคุณอยู่ข้างมรดกด้วยก็ได้เนี่ยเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยตรงนี้ตรงนี้นะเรื่องราวเนี่ยน่าจะไม่แตกออกมากเท่าไหร่ในเดือนมีนานะครับอาจจะเรียกว่าในเดือนลัคนาราศีมังกรในเดือนมีนาคมนะฮะ ผมว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องวิ่งเต้นเรื่องผลประโยชน์อาจจะเป็นมรดกตกทอดบ้านที่ดินยานยนต์ เป็นพิเศษหน่อยครับ นะคุณจะต้องวิ่งเต้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยล่ะครับนะใช้คำว่าเลยล่ะครับนะพิเศษมากๆเลยนะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป หาก เรียกว่าไงฮะ หาก พระราหูไม่เสียการเงินไม่เสียเนี่ยนะโดยเฉพาะ อาทิตย์เสาร์ราหูหากสามองค์เนี่ยเป็นเมนหลักเลย ไม่เสียหายอะไรเลย นะครับไม่เสียหายอะไรเลยนะฮะ การวิ่งเต้นครั้งนี้ เตรียมรับทรัพย์ นะครับแต่หากเสาเอ่ยอาทิตย์เอ่ยราหูเอ่ยเสียหายขึ้นมา ก็แน่นอนละครับนะฮะ ให้ระวังเสียทรัพย์จากเหตุต่างๆนานาที่เข้ามาครับนะถึงแม้จะมีเรียกว่าไงฮะ ลาภะมาอยู่ในอรินะฮะเหมือนกับเฮ้ย มี มีลาภผลขึ้นมาเนี่ยและอาจจะเรียกว่ามีปัญหาให้แก้เนี่ยถ้าอังคารดีนะคุณจะต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณจะได้ลาภผลครับ แต่หากอังคารเสียหายขึ้นมาบอกได้เลยว่า ง่ายๆครับลาภผลที่คุณมีอยู่เหมือนกับว่าทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ ระวังคุณจะมีปัญหาเดือดร้อนจากสิ่งเหล่านั้นครับเหมือนกับมีทรัพย์สินอยู่ทรัพย์สินนั้นมีเหตุเสียหายฉันต้องไปวิ่งเต้นให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม ถ้าอังคารดีอ่ะนะฮะ ไปวิ่งเต้นทรัพย์สินให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมมันเป็นอย่างนี้ครับนะฮะสำหรับลัคนาราศีมังกร ในเดือนมีนาคมครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ